ถ้าอย่างนั้นเรามาดูกันว่าจริงๆแล้วน้องควรทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไร
เอางี้นะ ในดวงชะตานี้มีดาวเจ้าเรือนภพกัมมะคืองานเนี่ยกัมมะเป็นพันธุ
ค่ะ
แต่เป็นประเกษตร
อืม
โอ้โหนี่ในทางโหราศาสตร์เนี่ยไม่ใช่ตีความง่ายๆนะ กัมมะคืองาน
อืม
ตามดวงของเขาเป็นพันธุ
อืม
ก็แปลว่างานนั้นเป็นงานของครอบครัวเป็นงานที่ทำเหมือนกับเป็นชีวิตไม่ใช่งานนี้คือโอกาสที่เห็นว่าได้โอกาสที่จะทำเงินไม่ใช่ ฉันก็ใช้เอง
อืม
ใช่ใช่
แล้วก็เป็นการดูแลบำรุงสุขภาพแต่ไอตัวที่ลอยเด่นอยู่ในเรือนกัมมะดาวเสาร์ที่น่าสนใจดาวเสาร์เนี่ยมันแปลว่าการเกษตรกรรม เรื่องของสมุนไพร เรื่องของพืชมงคล
อืม
คือ ดวงของตุ๊กตาเนี่ยแปลกมากนะ ซึ่งคงไม่เคยมีใครบอก ถ้าตุ๊กตาไปเล่นเรื่องว่านมงคลไม้มงคลเงินสะพรั่งทองไหลมาเงินไหลแล้วปลูกใส่กระถางที่ดีไซน์โดย ตุ๊กตาอุบลวรรณนะมีลายเซ็นอะไรเงี้ยแล้วก็ลดด้วยน้ำมนต์เก้าวัดคือแล้วทำให้ดีแล้วมันจะไปได้ไกลมากเลยหนูรู้ไหม มันจะทำให้เกิดกระแสมันจะทำให้เกิดเป็นกำลังเพราะหนูจะต้องทำของแบบมีความเป็นชีวิตธรรมชาติ
มงคลไม้มงคล
สูงสุดที่สุดก็คือเพชรพลอยทองจิวเวลรี่คือสิ่งที่อยู่ใต้ดินนานๆที่หนูสามารถทำได้อันเนี้ยมันจะทำให้
อืม
margin คือผลตอบแทนเยอะมาก
อืม
แต่ไอ้ข้อแรกเนี่ยมันจะแบบลุ่มลุ่มดอนดอนไอ้ที่ทำอย่างแรกอะ
อืม
ตัวเองรักตัวเองชอบตัวเองใช้มันก็ลุ่ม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 ดอนดอนตามเราเพราะมันเป็นประ
อื
อืม
อืมเข้าใจยัง
อ๋อ มันถึงไปขายเห็ดให้เขารวยเอารวยเอา
ม
เออ
เนี่ย
อันนั้นของหนูหรือเปล่า
ไม่ใช่ของหนูค่ะแต่
เหตุ
อ๋อเหรอ
ว่าคุณพ่อหนูทานจริงแล้วก็กลายเป็นแบบว่าเขารวยใช่เขาเขารวยมากจากการขายของหนู
เขารวยแบบ พี่
ย้อนมีนิดหนึ่งเรื่องความรักจะเป็นห่วง ตุ๊กตา ตุ๊กตาเกิดวันอาทิตย์ทำให้ดาวศุกร์เป็นกาลีทำทักษาแล้วดาวศุกร์เป็นดาวตัวแทนของความรัก
ค่ะ
คือ
เพราะฉะนั้นตุ๊กตาต้อง ไม่ได้ว่าคนรักในปัจจุบันมันมีงี้นะคำว่าคู่เป็นกาลีเนี่ยมันตีความ
อืม
ค่ะ
งี้หนึ่งมีคู่แล้วมีความทุกข์และเป็นปัญหา
ค่ะ
คู่เป็นติ่งเป็นเคราะห์ที่พึงมีมา
อืม
อ่า
มิได้มีสมปรารถนาตลอดไป
ค่ะ
แต่มันมีข้อยกเว้นถ้าคู่นั้นมีเคราะห์ซ้ำกรรมซัดคู่นั้นเป็นพ่อม่ายคู่นั้นเป็นลูกกำพร้าคู่นั้นเป็นคนที่มีโรคประจำตัวอย่างใดอย่างหนึ่งคู่นั้นเป็นคนอาภัพอวสนาใดบางประการที่ถูกกระทำมาเจอเรายกเว้น พ่อม่าย ลูกกำพร้าถูกกระทำอย่างอายุติธรรมมาเจอกันมันพอจะแก้ความเป็นกาลีนี้ได้
อ
อื
อืมื
มี
เขา
ม
ม
บ้างไหม
เขาเคยมีครอบครัวไหมเขาเคยอะไรเงี้ย
ไม่เคย
งั้นหนูต้องระวังนะเดี๋ยวจะหาว่าออกรายการ
เขามีโรคประจำตัวไหม
มีค่ะเป็นไตอักเสบค่ะ
เอาตาย
โอ้โหเนี่ยหนักนะ
เป็นโปรตีนรั่ว
เอาตายแล้ว
แล้ว
อ๋อนี่ก็
เป็นหนัก
ก็เป็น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 มาตลอด
หนักอยู่
หนูต้องดูแลเขาใช่ไหม
ยังไม่หายใช่ค่ะหนูต้องดูแล
เห็ดเห็ดหนูไงเห็ดหนูไง
ใช่ค่ะ
เออหนูก็ทดลองเห็ดหนูไง
<laughs> ตอนนี้ดีขึ้นแล้วค่ะ
ก็
เออเออเออ
ตอนนี้ดีขึ้นแต่มันจะไม่มีทางหายขาด
ก็ไอเรื่องคู่ เรื่องคู่อาจารย์ได้ขยายความจนครบแล้วนะ
ค่ะอาจารย์
มีอะไรอยากถามไหมคะ
คงอยากถามอย่างคำถามเดียวกับมดดำก็คือเรื่องสุขภาพเพราะว่า หนู ทำงานเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ไม่ค่อยได้ดูแลสุขภาพตัวเองเท่าไหร่
สุภาพของตุ๊กตาเอง
จะมีอุบัติเหตุไหมเพราะว่าเดินทางบ่อยมาก
อืม
ในดวงนี้ดาวอายุตามทักษะเนี่ย เป็นอริกับดวงชะตา คำว่าอายุเป็นอริเนี่ยตีความไงอายุเป็นอริ แปลว่า พฤหัสเป็นมรณะแปลว่าพฤหัสเป็นมรณะแปลว่าไม่ชอบไปหาหมอ พฤหัสเป็นมรณะก็แปลว่าชอบที่จะเรียนรู้การดูแลตัวเองด้วยตัวเอง
ใช่ค่ะ
แนะนำคนนู้นคนนี้ตัวเองไม่หาหมอ
<laughs> เพราะรักษาจะชอบรักษาตัวเองค่ะ
แต่มันมีกลไกในการรักษาที่มันไม่ถูกตามหลักทางการแพทย์ ซึ่งมันอาจจะคิดว่าซื้อยากินเอง แต่บางทีไม่ครบโดสหรือมีผลต่อเนื่องอันนี้ตุ๊กตาต้องศึกษาให้ลึกซึ้งรวมถึงการทำในเรื่องของเวชภัณฑ์ต่างๆอาหารเสริมต่างๆที่คนต้องรับประทานด้วย
ค่ะ
ว่ามันส่งผลอย่างไรเพราะเดี๋ยววันหนึ่งตุ๊กตาจะมีปัญหาที่ถามว่าคดีความต่อไปจะมีไหมก็จะมีก็เฉพาะไอ้เรื่องแบบนี้
อ
อืม
ระวังให้ดีนะ
ื ม
ข้อต่อมาเรื่องของอายุเป็นอริเนี่ยมันตีความงี้นะอายุเป็นอริในทางโหรตีได้สองประการหนึ่งอายุยืนเพราะอายุเป็นอริไม่เป็นไรเลยสองอายุเป็นอริก็แปลว่าเป็นโรคขี้หมูลาขี้หมาแห้งเดี๋ยวเป็นนู่นแต่นิดหน่อยเป็นนี่นิดหน่อยเป็นนั่นนิดหน่อยเป็นโรคสำออยตลอดชีวิตอันนี้อาจจะเป็นได้อีกอย่างหนึ่ง
อืม
อืม
เครื่องบินตกอุบัติเหตุทำให้ผ่าตัดพิกลพิการที่ปรากฏในดวงชะตานี้ไม่มีอ่าแล้วตามดวงเนี่ยจากนี้สองปีต้องอดทนพอผ่านกลางปีสองพันห้าร้อยหกสิบนะชิดจะปลอดโปร่ง
อืม
<laughs>
แล้วหลังจากเมษายนนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
ตุ๊กตาจะเจริญมาก
หลังจากเมษายนเขาบอกดวงคนไทยจะเปลี่ยน ใครที่เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นบ้างฮะ
คนที่เปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นเนี่ย เนื่องจากมีนาคมเนี่ยมันเป็นจุดเปลี่ยนที่สำคัญคือมฤตยูย้ายใช่ไหม ส่งผลดีต่อคนเกิดราศีกรกฎกับราศีตุล ราศีกรกฎราศีตุลนะหลังจากสงกรานต์ปีนี้นะโอ้โหจะงานเข้าเงินเยอะงานเยอะ
อ๋อ
อืม
ฟันธง
สุดท้ายค่ะให้ตุ๊กตาฝากข้อคิด
ค่ะ
ชีวิตเราผ่านมาถึงวันนี้มันผ่านมาได้ความยากลำบากเหมือนกันเนาะ
ค่ะ
หนูเอาอะไรสู้
ก็กำลังใจทั้งหมดที่มีจริงๆเนี่ยอยากบอกคุณผู้ชมว่าหนึ่งอย่าคิดถึงแต่ตัวเอง ให้เราคิดถึงพ่อแม่ ถ้าเรายังมีพ่อแม่อยู่
อืมอืม
หรือเรามีคนที่เรารักอยู่อย่างตุ๊กตาเนี่ยตุ๊กตาใช้หลักคิดก็คือนึกถึงพ่อแม่
อืม
แล้วเวลาที่ตุ๊กตาเหนื่อยมากๆตาก็จะมองคนที่เขาแย่กว่าเรา
อืม
อย่างน้อยเรายังมีมือมีเท้า
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยคนอื่นที่เขาลำบากกว่าเรา เขาแย่กว่าเราเยอะ
อืม
อย่าคิดว่าเราแย่ที่สุด ยังมีคนที่แย่กว่าเรา แล้วเวลาที่เราทุกข์ใจหรือเวลาที่เราท้อแท้เนี่ย
อืม อืม
พยายามคิดนะคะ อย่าไปมองคนที่เขาดีกว่าเรา เราจะเกิดความรู้สึกอิจฉา เราจะเกิดความรู้สึกว่าทำไมเราแย่ คุณให้มองคนที่แย่กว่าคุณ แล้วกำลังใจคุณจะเกิดโดยที่คุณไม่รู้ตัว
อืม ชีวิตคนเราเลือกเกิดไม่ได้ อย่างชีวิตของแขกรับเชิญคุณผู้ชมผ่านมาแล้วทุกรูปแบบ ลงอยู่อยู่ไปในกองอึก็ไปมาแล้ว แต่เราสามารถเลือก เลือกที่จะทำเลือกที่จะเป็น แล้วที่สำคัญหัวใจต้องเข้มแข็งด้วยค่ะ
ท่านผู้ชมฮะวันนี้เป็นยุคโซเชียลเป็นยุค สี่จี เขาบอกว่าคนเราทุกวันนี้เวลามีปัญหามักจะอยู่กับตัวเอง เราอยู่กับตัวเองเยอะไปหรือเปล่าเราอยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์กเยอะไปหรือเปล่าเราลองถามสิฮะว่าเวลาเราอยู่กับตัวเองเราอยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์ก เราหาทางออกกันได้จริงเหรอ
อืม
ลองมีปัญหาแล้วลองเดินออกไปนอกบ้าน
อืม
ไปเจอคนสิฮะ ไม่แน่นะฮะปัญหาเหล่านั้นอาจจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีเหมือนดาวของเราในวันนี้ที่ครั้งหนึ่งเจอปัญหาแต่เพียงแค่คนพิการคนหนึ่งผ่านมาคนคนนั้นสามารถพลิกชีวิตเขาได้เลยเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าคุณมีปัญหาอยู่เราเชื่อว่ายังมีคนที่มีปัญหามากกว่าคุณอีกเยอะ
เปลี่ยน อืม อืม
อย่าอยู่กับโซเชียลเน็ตเวิร์ก จนหาทางออกไม่ได้ฮะ
อืม
ผมเนี่ยนะ เคยมีชีวิตที่ตกต่ำ ก็คล้ายๆกับตุ๊กตานั่นแหละแต่ว่า ผมมองคนที่สูง แล้วก็ชื่นชมยินดีและให้เป็นกำลังใจว่าวันหนึ่งเราก็จะมีวันนั้นเหมือนที่เขามี
อืม
ถ้าเราดีในวันนี้ แล้วก็เลือกมองคนที่ต่ำคนที่ลำบากกว่าเราเป็นอุทาหรณ์สอนจิตว่าคนมันมีหลายแบบทุกวันนี้นะ
อืม
ไม่ได้มองใครเลยแค่ลำพังสังขารตัวเองเนี่ยป่วยเจ็บถ่ายไม่ออกก็แล้วก็แย่แล้วนะเพราะฉะนั้นก็มองตัวเองแล้ววันนี้ตุ๊กตาเข้ามาร่วมรายการเนี่ยก็ดูไปหมดครบหมดแล้วนะหวังว่าจะเป็นตัวอย่างแก่ทุกคนได้ก็จะมอบของดีให้ไปคุ้มเป็น
โอ
ไม่ได้มาฟรีๆนะค้
มงคล
ยขอบคุณ
ะ
ตุ๊กตาเคยได้ยินไหม
ค่ะ
อาจารย์ไม่เคยเข้าใจเลยนะปากเป็นเอกเลขเป็นโทหนังสือเป็นตรีชั่วดีเป็นตราเนี่ยแต่ก่อนคิดว่าอะไรกันปากเป็นเอกปากดีที่สุดเหรอ
อ่า ค่ะ
ปากมันหาเงินไม่ได้หรอกแต่ชีวิตทุกวันนี้หาเงินได้ปาก
ค่ะ
ตุ๊กตาก็จะหาเงินได้ด้วยปากถ้าใช้สีผึ้งมหามงคลนี้เพราะตัวเองก็ใช้อยู่แล้วก็หุงกวนไว้ใช้ให้พร้อมสาลิกาลิ้นทองนี่
โอ้ โห อ๋
เอาไว้เลยใส่ไว้เลยใส่ไว้เลย
ใส่ไว้เลยเนี่ยแล้วคราวนี้ตุ๊กตาจะเจรจาความอะไรพูดอะไรตุ๊กตาก็เอาเอามือลูบนะแล้วก็ทาริมฝีปาก
อ ค่ะ
แบบหวานนะถ้าหวานหวานนะ
พูด
อ๋
เออ
อย่างนี้อ่าเออ
อ
ให้
เออ
ขอบคุณค่ะโอ
มอบให้
้ จะได้รวยเหมือนอาจารย์ลักษณ์เนาะ
จะพูดมากกว่าเดิมมาสิ ลำพังก็พูดเยอะอยู่แล้วจะพูดเยอะกว่าเดิมอีก
จะ พอใช้สีผึ้งนี้แล้ว
พูดแล้วนะจังงัง
จะพูดเฉพาะสิ่งที่ควรพูด
อ๋อ
เออ วันนี้ขอบคุณดาวของเราค่ะตุ๊กตาอุบลวรรณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามชมรายการทอล์คทะลุดาวกลับมาพบกันใหม่ทุกคืนวันพฤหัสบดีเวลาสี่ทุ่มทางช่อง Thairath ทีวีช่อง สามสิบสอง วันนี้สวัสดีค่ะ
คนเราเนี่ยทุกวันนี้จะสามารถลดอายุตัวเองไปยี่สิบปีแม่หมอแหม่มเชื่อไหม
ถูกแล้ว ถูกแล้วค่ะผ่านการศัลยกรรมเท่านั้นถูกพูดถึงเยอะที่สุดค่ะกับการที่ทำให้ใบหน้าของตัวเองนั้นดูอ่อนเยาว์ลดลงถึงยี่สิบปี
อยากเห็นหน้าจริงๆที่หลังจาก
ก็ได้ ได้
ไหนขอพี่แอดขอดูหน่อยขอ
ทำมาแล้วเป็นไงฮะ
ได้ฮะก็โอเค
ดูหน่อย อีกอีกแต่ยุบลงเยอะ
วันที่ตัดสินใจว่าเฮ้ยเราจะต้องทำทั้งหน้าเลยอะ
อืม
เปลี่ยนหน้าอย่างนี้เขาเปลี่ยนดวงด้วยไหมฮะพ่อหมอลักษณ์
มันมีคนมากมายในประเทศนี้และในโลกนี้
อืม
ที่ก็ทำแบบนี้ แต่มันก็แค่เงียบๆไป
อืม
หรือมันอาจจะแค่
โอ้เนี่ยหนูกำลังจะถาม
ถูกต้อง
ทำไมพี่แอร์ถึงกลายเป็นเรื่องเป็นราว
ถูกต้อง ดวงชะตานี้ชี้ชัดเลยจะโด่งดังมีชื่อเสียงเมื่ออายุมากดาวเสาร์ราหูเล็งดวงชะตาพฤหัสร่วมอาทิตย์คือดวงชะตานี้เป็นเวลาที่ใช่เวลาของชีวิต คือหนึ่งไอ้บุตรเนี่ยปุตตะเนี่ยพฤหัสบดีเป็นเกษตรสี่เนี่ยมันชัดเจนลูกสี่คนที่
ลูกสี่เมียหนึ่งใช่ไหมคะไม่ใช่เมียเมียเท่าไหร่คะ
ครับไม่ไม่เรียนไม่เรียน
คือตามดวงเนี่ยนะ มันต้องมีสักสองสามสี่นะ
อ๋ออันนั้นลูก
นะฮะ <laughs> ลูกหรืออะไรฮะ